สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมารีวิวระบบยกผานหน้าแบบไม่ใช้ไฮดรอลิกนะครับ ก็จะมาขออธิบายนะครับ บอกถึงอุปกรณ์ทั้งหมดส่วนใหญ่ นะครับ ได้มาจากร้านของเก่านะครับ เริ่มต้นที่สเตอร์นะครับใหญ่มอเตอร์ไซค์กับสเตอร์เล็กมอเตอร์ไซค์แล้วก็โซ่ ตัวนี้จะเป็นลูกเตะสายพานราวลิงก์ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น ชุดเกียร์ทดนะครับ ได้ ซื้อมาจากร้านของเก่า 500 บาท กับพวงมาลัยตัวที่หมุนนะครับ การทดรอบผมได้อยู่ที่ประมาณ8 ต่อ 1ครับผม8 ต่อ 1 รอบ ครับ จะต่อโยงมาด้านหลังนะครับ ตรงที่เป็นสเตอร์ตัวเล็กนี้นะครับ อยู่ในช่องนี้จะเป็น เฟืองทดของเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็ต่อเพลาโยงมาใต้เครื่อง นะครับ มาโผล่ด้านนี้จะเป็น หัวจับใบนะครับของหินเจียตัดเครื่องออกไปเหลือแต่หัวต่อเพลาขึ้นมานะครับ ต่อเพลาขึ้นมา บนแล้วก็เป็นพวงมาลัย นะครับ การหมุน นะครับขึ้นลง นะครับ ใช้การทดรอบได้อยู่ที่8 ต่อ 1 รอบครับผม ถ้า ให้5 ต่อ 1 ก็ได้ครับ แต่ว่าการหมุนก็จะหนัก นะครับ ส่วนคานนะครับ ของผานด้านหน้าตัวนี้ ผมใช้เป็นเหล็ก 2x2 หนาประมาณ 3 มิลครับผม ก็จะเป็นสลัก นะครับ สลักปลดผานหน้าได้ ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กฉากนะครับ ประกบ กันนะครับ นี่ก็จะเป็นเหล็กเพลานะครับ ต่อแขน ขึ้นมาครับเป็นตัวยก ข้างบนด้านล่างก็เจาะใส่สลักครับ ส่วนผาน ด้านหน้าผมทำเป็นลักษณะนี้ครับ ตัวนี้จะมาเสริมเป็นเหล็กแหนบนะครับ เป็นเหล็กแหนบ ก็ใช้งานได้ครับ เมื่อก่อนจะมีกองหินอยู่ตรงนั้นนะครับ ผม ใช้ รถคันนี้แหละครับดันเกลี่ยปรับพื้นที่ตรงนี้ให้มันเสมอ ครับผม ก็ ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวขออนุญาต หมุนขึ้นลงให้เพื่อนๆได้รับชม ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับ นี่เอาลงนะครับ เอาลงนี่สามารถ กดลงจนล้อหน้าลอยได้เลยครับ แต่ก็ต้องเอาใหม่ครับ ประมาณนี้ครับล้อหน้าลอยได้ครับบังคับกดได้ อันนี้เอาขึ้นครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ การขึ้นลงก็ประมาณนี้ครับก็จะช้ากว่าไฮดรอลิกครับผม แต่จะใช้มือโยกก็ผานหน้ามันหนักครับ ก็ รีวิวเพื่อเป็นแนวทางให้สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการทำผานด้านหน้านะครับ แบบไม่ใช้ไฮดรอลิกนะครับผมก็หาอุปกรณ์ได้ตามร้านของเก่ามาประยุกต์ใช้เท่านั้นแหละครับแต่มันใช้ได้จริงครับ ใช้ได้จริงก็เพื่อเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆ ที่ต้องการทำรถไถดัดแปลงเป็นนั่งขับ นะครับแล้วก็ทำผานด้านหน้าแบบไม่ใช้ไฮดรอลิกแล้วสามารถกดได้นะครับให้ล้อหน้าลอยได้ ครับผมก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับสวัสดีครับ